สวัสดีครับนานะ โอ้วันนี้พามาตกปลากดเหมือนเดิมนะครับ นี่หมายนี้เลยครับผม คลอง หมายมีผักตบ หมายใหม่ครับ ได้ยินเสียงเขาสูบน้ำด้วย มาเรารับชมครับผม ก่อนอื่นผมขอฝากเหยื่อก่อนครับ <coughs> นี่ครับ หมานของใหญ่เหมือนเดิมครับ เหยื่อตกปลากดหมานของใหญ่ปลาช่อนก็กินนะครับปลาอื่นก็กิน ปลานิลก็เคยได้ปลาช่อนปลาดุกกินหมดครับผมปลาสร้อยก็ยังกินเลย เดี๋ยวเรารับชมกันครับผม แล้วก็ เกี่ยวเหยื่อกันครับ เกี่ยวเหยื่อไม่ยากครับ ปึ๊บ พัน
อ๋อตรงนั้นก็เติกขึ้นแหละ ใส่แมงพุ่น
แค่นี้พอครับ
คนน่าจะไปหน้าพุ่นเนาะ
เอานี่ก่อนนอกแค่นี้ล้อหมอเนี่ยนะ
คุณ ล็อกเอานี่ก่อนก็ไปทางหน้าหน่อย ไปบนดักแน่ง เรื่องว่ามีป่า
รับชมมันครับผม นะครับมาดูหมายแรก มีตัวไหม นะครับตามหาแต้มที่หนึ่งครับผม มีตัวไหม ชัดกันนะครับ ปรากฏนั่นแหละครับดู แต้มแรกมาแล้วครับ เห็นไหม รับชมกันชัดๆเลย ไปเดี๋ยวเราตามหาแต้มที่สองต่อครับผม ไซส์สวยๆครับตัวไม่ใหญ่มาก ตาเข้ามาดูทุ่งนา มาพอน้ำมาพ่อ ปรากฏ
<laughs>
<laughs> ไซส์กำลังเหมาะ
ก็ว่าใหญ่นะ
มัน เขายังเพิ่งมาไงอาจจะมีอยู่
ช่วงก้อนๆมันจ้อมกันนั่นไง
ท่านบอกช่องท่านน่ะ
ที่บอกนี่เนี่ยน้ำมันนักๆอ่ะมันคน
ได้นักวะล่ะ
โอ้
เป็นบักใหญ่ๆเลย
ตัวเนี่ย
เอา
ไอ้หนันบอลก็ไอ้กบมัน
ว่าพ่อลุงหนาเพิ่นบอกว่าเพิ่นจ่อมหน้าท่อขั้นตอนน้ำไหลตัวเท่าแขนเท่าแขนเลย
เออได้ละ
ห้ามละแฮกแมน
ป๊บป๊บป๊บ
ว่า
ไอ้กบว่าขนาดหนันบอลเมาเหล้าหนันบอลได้เป็น 4-5 กิโลของมันได้กระถังที่มันนั่งเต็มเลยมันบอกประมาณ10 โลอะไร เมื่อคืนเนี่ย มา4 ทุ่มอ่ะ ตรงนี้
มันโดนการตรงนั้นแหละเจ้ามันเข้ามาตรงนี้ มันอย่างโง่อย่างโง่ไง
เออ
ขยับไปเรื่อยๆ เอามากลางแหน่งแล้วเกือบไปข้างหน้าพุ่นข้างล่างพุ่นก็มีบ้างนะพ่อเนาะ
นี่
มารับชมต่อครับมาครับตามหาแต้มที่สองครับผม คือหมายแบบสวยมากเลยครับดูดิ ดู หมายคือสุดจัดอะผมบอกแค่นี้ดูดิ หมายอย่างนี้ปลากดชอบอยู่นะครับเนี่ย ผมเห็นแล้วผมถูกใจเลย แต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่ามีตัวฮะได้มาแล้วหนึ่งแต้ม ตามหาแต้มที่สองครับ โอเค ดูช่องนี้กันครับ ถ้าน้ำมันฝั่งชันๆนี่ ข้างๆเลย เขามากลางแหน่งนะครับผมก็เลย ขยับขึ้นมาเลยเพราะว่า ปลามันตกใจ ไปแล้วครับ โอ้ตัวสวยๆเลยฮะ แต้มที่สอง เห็นไหมครับ นี่ แต้มที่สองมาอย่างไวเลยครับผม พ่อ
ใช่คำเดียว
แต้มที่สองครับ เมื่อกี้เอาไปใส่รังใหญ่เลยนะฮะปลา ตัวกำลังงามอะ นี่ฮะตัวแรกผมไปใส่รังไว้แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรอติดตามชมตัวที่สามครับ มาครับตามหาแต้มที่สามครับหมายสวยๆดู ผมเราอย่างชอบหมายแบบเนี้ย น่าจะมีตัว นี่เลยฮะตื้นๆนี่เลย เอาตรงนี้เลย ลึกแค่ไหนน้ำตื้นนะฮะเดี๋ยวกันเอาลงไปอีก แค่นี้ โอเค นี่นะครับนะรับชมกันครับ น่ามีตัวนะครับ อึ๊บ คือแบบหมายแบบสวยมากอะ <laughs> แต่สวยแค่ไหนไม่มีปลาก็จบนะฮะ ไปแล้ว โอ้ โอ้ <laughs> เห็นไหมครับ คือกล้องมันติดอยู่หน้าอกครับผม เวลานั้นไม่รู้ว่า น้าๆจะเห็นกันหรือเปล่า ดูตัวใหญ่เลยครับ แต้มที่ 3 ตัวใหญ่ นี่ครับ เหยื่อหมานของใหญ่มีตัวเป็นโดนครับผม แป๊บเดียวครับ นาทีเดียวรู้เรื่อง แต้มที่ 3 ผม อึบ ติดอีกครับ อ่ะ โอเค เบ็ดผมติดนะครับ เดี๋ยวผม เรารอไปตามตัวที่ 4 กันต่อครับ ตามหาแต้มที่ 4 ครับ กับช่องนี้ มีตัวแน่นอน ตามหาแต้มที่ 4 ครับ หมายสวยๆ นี่ตรงนี้มีสองช่อง ฝั่งนู้นก็สวยนะครับ แต่มันไม่มีกอผักตบไม่มีอะไรไง แต่ข้างล่างเป็น กองเศษไม้ เศษไม้ยูคาครับ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า ถ้ามันมีผักตบมีอะไรเยอะๆ ปลามันอยู่ใต้ผักตบกัน มีครับ มีตัวนะ เอานะ ตอดนะครับ ตอดนะ ไม่รู้ปลาอะไร ตอดแปลกๆครับ ตอดแรงมากฮะ ผมขอขยับเหยื่อเข้ามาข้างในหน่อย โอ้ ปลากดครับ มาอีกแล้วครับ แต้มที่ 4 โอเค มาอีกแล้วฮะ อึ๊บ อ๋อ ตัวสวยๆนะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กนะเนี่ย ดูดิ ใหญ่กว่าด้ามมีดอีกครับ ดู ไซส์สวยนะครับเนี่ย ไซส์แกงฮะ ดู ตัวที่ 4 ไซส์สวยๆ แป๊บเดียวครับ มีตัวเป็นโดน นี่ดู ไม่เล็กครับ โอเค คลองนี้คือปลาตัวสวยมาก ตามหาแต้มที่ 5 กันต่อครับ ตามหาแต้มที่ 5 ครับ มาดูช่องนี้กัน ดู สวยๆ น่ามีตัวนอนอยู่นะครับเนี่ย ฝั่งนู้นก็สวย แค่นี้แหละครับ อึ๊บ รู้เรื่อง มีตัวเป็นโดนครับ ลงไปก็ตอดเลย ไม่รู้ปลาอะไร <laughs> รับชมกันครับผม ข้างๆเป็นผักตบนะครับ มีลุ้นอยู่ ตามหาแต้มที่ 5 ครับผม ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะ แม่หยุดฮะ สวยฮะ ตัวสวยนะครับ แต้มที่ 5 ผมมาแล้ว ดู เห็นไหม เดี๋ยวผมไปโชว์พ่อก่อน พ่อ ง่ายแต่เด้อ ง่ายแต่
ไปที่อื่นได้ทันทีเลยว่ะ
ใช่ ย้ายมากำเดียว ประมาณเนี่ย 2 นาทีกว่าๆ อยู่เลย ปลากินตั้งแต่ประมาณนาที 2 นาทีต้นๆ เปลี่ยนเหยื่อเลย เหยื่อขาวๆ สวยๆ เลย ดู ตัวที่ 5 ของผม ดู ได้แกงนะครับเนี่ย สบายๆ ครับ ครับ เนี่ย ตามหาแต้มที่ 6 ต่อครับ ไป ตามหาแต้มที่ 6 ครับ เอาให้ได้พ่อ ปลานักขนาดเนี้ย
มันบ่ได้เกี่ยวกับเบ็ดแล้ว เกี่ยวกับสายหรือเปล่า เนี่ย มันก็ไม่กินเลยนะ
ใจขึ้นบ่ อู้ ได้แล้วครับผม มาจนได้ครับนี่ นี่ โอ้โห แต้มที่ 6 ครับ ปลากดก็ต้องอย่างนี้ครับผม ไม่ใช่อะไร ตอดจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจัก ผมเห็นแล้วแบบ อื้อหือ ใจมันขึ้นนะครับผม โอ้ โอเคครับผม ไป ต่อไปปลดกัน แต้มที่ 6 ไซส์สวยๆ ครับ ไป ขออนุญาตปลดปลานะครับผม มาครับผม ผมรวมปลาให้ดูนะครับเนี่ย ได้ทั้งหมดหกตัวนะครับ อยู่ในถังพ่อผมไปใส่ไว้ตัวนั้น ตัวที่ตัวแรกเอาไปหนึ่งตัวเป็นหกตัว นี่ครับ คลองฝั่งนี้เหมือนเขาหว่านแหหรืออะไรครับ ปลาไม่กินนะ อ่ะ สรุปผลหกแต้มครับวันนี้ กับเวลาชั่วโมงเศษๆ เวลาน้อยครับ แต่ก็ยังได้แต้มนั้นให้น้าๆ ได้ชมกัน ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับผม ขอกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม